ตอนเฮ็ดป้าบ่ได้เฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งแหมจ้าพี่น้อง บักต้องลอยแก้วจ้าพี่น้อง ป้าเอิ้นบ่เป็น กระท้อนลอยแก้ว มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องนะคะ ต้องลอยแก้ว แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นของหวานจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเต้าฮวย ร้อนๆ จ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเลยค่ะ มีเม็ดเฉาก๊วย แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มื้อนี้มากินสองอย่างจ้ะพี่น้อง กะใส่ มีเม็ดแปะก๊วย และมีก็ มีปาท่องโก๋กรอบจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บคัก แล้วก็นี่ละจ้ะพี่น้อง มีเม็ดพุทรานำนี่พี่น้อง เม็ดพุทรา บ้านยายเอิ้นบักกะทันจีนจ้ะพี่น้องเนี่ย เม็ดหนึ่ง นี่พี่น้อง เม็ดบักใหญ่เลยนะ อันนี้ซื้อมา อันนี้ซื้อเอานี่ โอ้ อันนี้ซื้อเอา ของหวานนี่ซื้อเอาจ้ะพี่น้อง น้ำขิง อันนี้ซื้อเม็ด ซื้อหน่วยมาเฮ็ดเอาจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง มา มาพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ อันนี้แซ่บพี่น้อง มาแนะนำพี่น้องก็คือเมนูนี่ล่ะ กระท้อนลอยแก้ว เฮ็ดเอาเองจ้ะพี่น้อง สีสันบ่งามดอก แต่ว่าก็กินได้แซ่บดี อร่อยดีจ้ะพี่น้อง กับอันนี้ เม็ดแปะก๊วย น้ำขิง วันนี้มีสองเมนูมาแนะนำจ้ะพี่น้อง มา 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 แซ่บอีหลีพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจป้าทุเรียน ที่เฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ